ข่าวล่าสุด โรมัน กอนซาเลซติดโควิด เลื่อนชิงเอสตราด้า แต่คู่ของเจ้าแหลมศรีสะเกษ เควลาสภาคที่สอง ยังไม่แน่ใจว่าจะเลื่อนหรือไม่ โรมัน กอนซาเลซ อดีตแชมป์โลก สี่ รุ่น ติดโควิด ส่งผลให้การชกล้างตาชิงแชมป์โลกแฟรนไชส์ของ ดับเบิลยู บี ซี และซูเปอร์เวิลด์แชมเปี้ยนของ ดับเบิลยู บี เอ รุ่นซูเปอร์ฟลายเวท กับฮวนฟรานซิสโก เอสตราด้าเจ้าของตำแหน่งชาวเม็กซิกันในภาคที่สามนั้นต้องเลื่อนออกไปจากกำหนดเดิมในวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้ ที่อาจจะมีขึ้นที่เท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกาแล้ว แม้ว่ารายงานข่าวล่าสุดระบุว่าทางเอสตราด้านั้นได้เซ็นสัญญาการชกในไฟต์นี้เป็นที่เรียบร้อย เช่นเดียวกับทางอากิฮิโกะฮอนด้าโปรโมเตอร์ของกอนซาเลสก็ได้ให้คำมั่นสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรเห็นชอบให้ทั้งคู่แก้มือกันอีกครั้งในภาคที่สามเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกัน แต่ในตอนนี้ทางโรมัน กอนซาเลสนั้นติดโควิด การชกของคู่นี้นั้นจึงได้ถูกเลื่อนออกไปก่อน ซึ่งคาดว่ากำหนดการใหม่นั้นน่าจะมีขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่จะถึง อย่างไรก็ดีรายงานข่าวระบุว่าโปรโมเตอร์เอ็ดดี้เฮิร์นจะยังคงจัดมวยในรายการวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้ แต่จะนำเอาไมกี้กาเซียอดีตแชมป์โลกหลายรุ่นชาวเม็กซิกัน มาขึ้นชกอุ่นเครื่องในพิกัดแคชเวท หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ กับซานเดอร์มาติน แชมป์ อี บี ยู ยูโรเปียน รุ่นซูเปอร์ไลท์เวทชาวสเปน เป็นคู่เอกในรายการนี้แทน อย่างไรก็ดี ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าการชกล้างตาระหว่างสองอดีตแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของ ดับเบิลยู บี ซี คือเจ้าแหลมศรีสะเกษกับคาร์ลอส เควลาสนักชกชาวเม็กซิกัน จะยังคงกำหนดเดิมหรือไม่ หรือจะถูกเลื่อนออกไปเป็นเดือนพฤศจิกายน พร้อมๆกับคู่ของโรมัน กอนซาเลสกับฮวนฟรานซิสโก เอสตราด้าภาคที่สามหรือไม่ และข่าวล่าสุดมีสื่อออนไลน์ได้เข้าไปสัมภาษณ์แม่ของโรมัน กอนซาเลส และทางแม่ของโรมัน กอนซาเลสนั้นได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อออนไลน์ว่าลูกชายของเขานั้นยังสบายดี ไม่ได้ติดโควิด จริงอยู่ที่ลูกชายของเขานั้นต้องการเวลาซ้อมที่มากขึ้นในการเตรียมตัวชกแก้มือกับฮวนฟรานซิสโก เอสตราด้า แต่ตอนนี้เขายังสบายไม่ได้ติดเชื้อโควิดแต่อย่างใด ซึ่งในตอนนี้ยังเป็นที่มึนงงว่าข่าวโรมัน กอนซาเลสป่วยนั้นเป็นจริงหรือไม่นั่นเอง